คุยอะไรโม้อะไรคะ โม้อะไรคะ เมฟโม้อะไรลูก โอ้ โอ้ เป็นอะไร เป็นอะไรเหรอ บ่นเก่ง บ่นเก่ง มามีหนูอยากมองเห็นแล้วอย่างนี้เหรอลูกเหรอ อยากมองเห็นแล้วใช่ไหม อยากมองเห็นแล้วค่ะ อยากมองเห็นแล้วค่ะ มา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  อ๋ออยากมัมเหรอ มัมไม่ได้อะลูก มัมไม่ได้ จ้า เออ โอเค โอเคเดี๋ยวหนูก็มองเห็นแล้วนะลูกนะ หนูก็มองเห็นแล้วนะ นะคะ คนสวยมามีค่ะ คนสวยมามีค่ะ หนูอยากพูดแล้วค่ะหนูอยากพูดแล้วค่ะ หนูอยากพูดแล้วนะคะ ว้าว ว้าว โอเค ทำอะไรหนู หนูทำอะไรนะ หนูทำอะไรดีนะ มายเมฟสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมายเมฟอยู่กับมามีสองคนนะคะ มายเมฟเข้ามาในห้องกับมามีเตรียมตัวนอนแล้วค่ะ แต่หนูยังไม่นอนนะคะ หนูยังไม่นอนตอนนี้ 5 ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ นี่หนูยังไม่นอนนะคะแก้มหนูก็สีเหลืองนะคะทาขมิ้นนะคะ แก้มหนูยังไม่หายเลย แต่หัวหนูหายแล้วเป็นผื่น เป็นผื่นมันร้อนใช่ไหมลูก มันร้อนใช่ไหมคะ ไหนคุยให้ป้าๆน้าๆฟังหน่อยสิมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง มันคันหรือเปล่า มันคันไหม มันคันไหมเล่าให้หมายไม่ฟังก็ได้ คันไหมคะมันคันไหม มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงคะ มาเล่นน้ำลายฝนจะตกเหรอหรือยังไง ฝนจะตกเหรอคะ ฝนจะตกหรือว่ายังไงคะ ได้ เอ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  ป๊าปีทำงานอยู่ป๊าปีชู่ชู่นะ ป๊าปีทำงานอยู่ข้างนอกลูกค้าเยอะเลย ลูกค้าเยอะเลย นี่ไม่ได้ไปช่วยเลยไม่เอาคนน้อย ตึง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  มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไงนะ กันเป็นยังไงดีนะ โอ้หนูอยากหม่ำปั้นจังเลย หนูกินปั้นหนูตังเลยตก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 มันจะตก โอเคโอเคโอเคหมามีไม่ควรไปกินนมไปกินนมไป ไปกินนมนะคะ โอเค โอเคโอเคไป จ้า จ้าเอ๊ะ ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนั้นนะ ไหนคุยสิ คุยสิ ดูแก้มหนูสิ คุยให้ป้าๆน้าๆฟังหน่อยสิ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง หืม มันหิวนมใช่ไหมคะ หิวนมใช่ไหม หืม เมฟคะ ไม่เมฟทำไมอยู่ตรงนี้มันเหลืองจังเลยเหรอ ฮะอยู่ที่ไฟใช่ไหม ไฟมันเหลืองใช่ไหม ทำไมหนูมันดำๆไงไม่รู้เนี่ย เอาตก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 โอ้ เปลี่ยนที่นอนละนี่นอนเห็นไหมนี่จำได้ไหมหนูนอนตอนหนูคลอดใหม่ๆนะลูก หนูนอนตอนหนูคลอดใหม่ๆไงคะ หม่ำปั้นเลย หม่ำปั้นหนูเลย โอเค โอเค อ่ะลอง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 ผายปอดอ่ะลองลอง อยากกินหม่ำนอนแล้วเวลาตอนกลางคืนหนูก็จะกินหม่ำนอนแบบนี้นะคะ กินหม่ำนอนนะคะ กินแล้วก็นอนนะลูก กินแล้วก็นอนนะคะ กินหม่ำแล้วก็หนูก็นอนนะคะ มีก็จะได้ปั๊มนมให้หนู คนเก่ง คนเก่งเก่ง ลอยตังเลย มันจะนอนไหมเนี่ยจะเที่ยงคืนแล้วลูกตาสิเนี่ย ลูกตามันยังใสอยู่เลยเนี่ยลูกใครเนี่ย หลับเลยลูกหลับเลยค่ะ หลับเลยนะ หลับเลยหนูก็ฝันดีๆนะลูกนะ พรุ่งนี้ก็วันพระแล้วอย่างงอแงนะลูก พรุ่งนี้วันพระแล้วนะคะ หนูก็หลับสบายหลับปุ๋ยเลยนะลูกนะอย่ากวนหมามีกับป๊าปีนะ คนเก่งหมามี หลับเลยหลับแบบนี้แหละลูกคนเก่ง หลับเลยกินแล้วก็หลับนะคะ กินแล้วก็หลับนะ คนสวยหมามี กินแล้วก็หลับปุ๋ยเลย นี่ให้น้องนอนระหว่างกลางหม่ามี้กับป๋าปี พี่ๆก็นอนอยู่ข้างล่างนะคะ อาชีนอนได้แล้วนะอาชีนะ หม่ามี้เปี๊ยะเปี๊ยะเลยนะ ไม่นอนนะ ใจไหม ห้ามเสียงดังนะน้องจะนอน บอกพี่ๆอย่าเสียงดังนะหนูจะนอน หนูจะหลับแล้ว หนูจะหลับแล้วค่ะ ขอบคุณป้าๆน้าๆที่เอ็นดูหนูนะคะ หนูโตแล้ว ตอนนี้หนูได้1เดือนกับอีก11วันนะคะ ตอนนี้หนูเริ่มออแอแล้ว หนูอยากคุยแล้วค่ะ หนูเต็มไม้เต็มมือแล้ว หนูหนักจะ5โลแล้วมั้งเนี่ย หนูกินเก่งนะคะ หนูกินเก่งมากเลย วันหนึ่งหนูกินเกือบ20ออนนะคะ กินเก่งมากๆเลย มามีก็ปั๊มไม่ไหวแล้วเนี่ย ผลิตไม่ทันแล้วน้ำนมมามีเนี่ย ผลิตไม่ทันแล้ว หลับเลยลูก หลับเลยค่ะ หลับเลยนะคะ หลับแล้วฝันพรุ่งนี้ตื่นเล่าให้หม่ามี้ฟังด้วยนะ ฝันเห็นอะไรบ้าง เมื่อคืนหนูไม่กวนหม่ามี้เลย หนูคนเก่งเลยใช่ไหมลูก วันนี้ก็ไม่กวนหม่ามี้นะลูกนะ นอนตอนนี้เที่ยงคืนหนูตื่นอีกทีก็ตี 4นะคะ หนูไม่กวน ตื่นมากินนมแล้วหนูก็หลับต่อ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ ตาหนูสีน้ำตาลนะคะ ตาน้องไมเมฟสีน้ำตาล หลับเลยลูก มามี่ยังไม่ตัดขนตาให้หนูเลย เดี๋ยวเรามามี่ตัดขนตาให้หนูนะคะ ให้หนูนอนหลับนิ่งๆ สนิทตอนกลางวันมามี่จะตัดขนตาให้หนู ขนตาหนูจะได้ยาวๆ งอนๆ จะได้ไม่ต้องติดขนตาปลอมเหมือนหมามี โอเคไหมคะ โอเคมา อร่อยไหมลูก นมหมามีอร่อยไหม มันหวานใช่ไหมลูก หมามีชิมดูแล้วมันหวานมากเลย นมหมามีมันหวาน อร่อยที่สุดเลย ใช่ไหม ฟังเหรอ ฟังหมามีใช่ไหม วันนี้หมามีหยอกหนู ยิ้มใส่หมามี2รอบเลยใช่ไหม ใครคนเก่งว่าหลับแล้ว ป้าป้าน้านาค่ะ หนูหลับแล้วค่ะ หนูขอตัวไปนอนก่อนนะคะ โอเคไหมคะ โอเค หนูขอตัวไปนอนก่อน ราตรีสวัสดิ์นะคะ ป้าๆน้าๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมที่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ